ที่เหลือก็พออ่านเอานะ เดี๋ยวจะสรุปอีกทีหนึ่งนะว่า ยุปัจจัยอปัจจัยเนี่ย ที่ลงในสูตรต่างๆกำหนดอะไรได้บ้างเป็นลิงอะไรได้บ้าง ที่เหลือก็ คล้ายๆกันนะ เอามาดูนะครับ อุทหรณ์ที่ท่านแสดงนะ ในคัมภีร์เนี่ยราโชหารนัง สามารถเป็นสาธารณะอื่นนอกเหนือจาก ที่ท่านแสดงไว้นะเป็นกรณสาธารณะก็ได้ ใช่ไหม เป็นเครื่องนำออกซึ่งธุลีใช่ไหม ก็ได้นะแต่ในที่นี้ท่านแสดงเป็นกัตตุสาธารณะนะ การสร้างคำศัพท์ ต่างกันไหม ไม่ต่างกันเลยนะครับสูตรก็ลงด้วยสูตรเดียวกันใช่ป่ะกัตตุกรณะปเทเสสุจะ ลงยุปัจจัยเนี่ย เพราะนั้นเหมือนกันหมดแหละ แต่ทีนี้เวลาตั้งวิเคราะห์อ่ะ หรือเราจะประสงค์ ให้ ยุปัจจัยลงในสาธารณะไหน เราก็กำหนดเอานะครับแล้วแต่ผู้ใช้ หรือผู้พูดนะ ลองดูนะครับตรงนี้เป็นสมาส ราโชหารานังศัพท์เดิมคือราชาบทหน้าหาระ หาระในการนำไปนะ หลังราชาลงอังทุยาวิพัฒน์ด้วยกรรมเถทุติยาแยกรบรวมสารรูปเป็น ระชัง นะตั้งหาราชื่อธาตุด้วยภูวทโยธาตาโวรบสละที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโรโปเนกัสสารสะลงยุปัจจัยหลังจากหาระธาตุในอากตุด้วย กตุกรณะปเทเสสุจาตั้งยุปัจจัยชื่อกิจด้วยอัญญกิจลง ยุปัจจัยในอากตาด้วยกตาริกิจลงยุปัจจัยในการทั้งสามด้วยนาทโยเตการิกาแปลงยุเป็นอานะด้วยอานากายุนะอูนัง แปลงนะเป็นนะด้วยระหาที่โตนะ นำพยนะระไปประกอบกับสระอะด้วยนเยปรังยุเต ระชัง หารตินะย่อมนำไปซึ่งทุรีอิติอัตเถในอัตนี้บทติดต่อการละชื่อตาปุริสสมะด้วยอมาทโยปาระปเทพิตั้งเป็นยุตตถสมาด้วยนามานังสมาโสยุตตโตรบวิพัตด้วยเตสังสับในเตสังวิภัตติโยโรปาจะเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรันตัสสะ เมื่อรบวิพัตแล้วแปลงอาเป็น อะเป็นโอด้วย เอเตสโมโรเป นะ สำเร็จรูปเป็น ระโชหาระนะต้องมีทำการแยกรวบรวมเลยนะ ตัวนี้ก็ในกรณีที่ว่า แปลงเลยนะครับ แบบรัดขั้นตอนบ้าง ตั้งราโชหาระนะเป็นนามด้วยตัทิตาสมาสกิตากานามังวาตุเวตุนาทิสุจารังราโชหาระนะลงสีปตมาวิภัตด้วยริงคเทวธมา หลังจากอาการานแปลงสีเป็นอังด้วยสิงแยกรบรวมสำเร็จรูปเป็น ราโชหาระนังนะตรงนี้ก็ เป็นอุทาหรณ์ของยุปัจจัยที่ลงในอัต กตุสาธนะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าบทดังกล่าวแม้จะเป็นกตุสานะแต่ก็ไม่นิยมเรียกครับ เพราะอะไรล่ะเพราะมีลักษณะของสมาสผสมด้วย เขาจึงเรียกว่ากิตันตะตปุริสสมาสนะหรือเรียกสั้นๆคือกิตันตะสมาส ก็คือตปุริสสมาสที่มีกิตกาปัจจัยอยู่ท้ายนะครับ ตรงนี้เพราะฉะนั้น ลักษณะเนี่ยมันเหมือนกับตปุริสศัพท์ใช่ไหมเหมือนกันไหม เหมือนกันเลยนะครับก็คือ บทหลัง เป็นประธานนะบทหน้าประกอบด้วย อังทุติยวิภัตติเป็นต้นนะ คล้ายๆกันนะ อันนี้เขาจะนิยมเรียกว่า กิตันตสมาสนั่นเอง นอกเหนือจากนี้ครับ อุทาหรณ์ ที่โดยอัตกตุสานะสำหรับยุปัจจัย วิญญาณังเนี่ย นี่วิญญาณัง อารัมมนังวิชานาตีติ วิญญาณัง ไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะไอตัวนี้ใส่มาเพื่อ ให้เนื้อความมันชัดเจนนี่ คือขยายความเฉยๆไม่เกี่ยวนะครับคือแค่นี้เองนะเนื้อเขาอะ เพราะนั้นเราจะวิเคราะห์ว่าวิชานาตีติวิญญาณังได้ไหม ได้นะครับที่เหลือก็ไปยกออกมาเองนะ สภาวะที่รู้อารมณ์ชื่อว่าวิญญาณะนะอย่างวิบทหน้ายาธาตุ อวโพธเนในการรู้ยุปัจจัยในอัตกตุสัทนะ คายติติคานังอวัยวะที่ดมกลิ่นชื่อว่าคานะนะครับจากคาคันโทปาทาเนในการ ดมกลิ่นครับยุปัจจัยในอัตกตุสาธนะ สภาวะที่ สูดดมชื่อว่าคานะ ชายติติชานังสภาวะที่เพ่ง อารมณ์นะชื่อว่าฌานครับมาจากเช จินตายังในการเพ่ง ยุปัจจัยในอกตุสาธนะครับ ส่วน ปหารณะเนี่ย ก็มาจากปาวนาหาระปหาเรในการปหานะยุปัจจัย ซึ่งลงในอัตกรณสาธนะ เป็นเครื่องมือครับเครื่องมือนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เขาแสดงปารณศัพท์ เป็นไวยพจน์ของใครครับ อาวุธศัพท์ อาวุธเนี่ยความหมายคือ ทรงไว้ ซึ่ง อายุใช่ไหม แปลงยะเป็นวะไงจะได้ไหม อาวุธอะ เหติสัทธะปหรณะนะครับตรงนี้เป็นเววจนะกันนะ ส่วนสำนวนนะสำนวนเนี่ยบาลีเนี่ย ปาโรเนี่ยแปลว่าทุบตีครับมาจาก ปะบุนาหะละ หาดแล้วก็ณปัจจัยแอดภาวะ แปลว่าการทุบตีส่วนคนทุบตี คือผู้กระทำการทุบตีเนี่ยเขาไม่นิยม ลงนวุปัจจัย สำเร็จรูปเป็นนี้ครับปหารโกนะ ผู้ตีอ่ะ แต่ว่าเขาจะนิยมใช้สำนวนนี้ครับสมาสนะ เป็น พหุปิสมาส กตะปหาโรผู้ มีการทุบตีอันตนกระทำแล้วนะครับ ฟิวนะ ส่วนตัวอย่างอื่นก็กรณัง กรณังมาจากกระธาตุ ยุปัจจัยในอัต กรณสาธนะนะ อาถามฟิวเนี่ย กระนางเนี่ย ลงยุปัจจัยด้วยสูตร ว่า ฮะ ลงยุปัจจัยด้วยสูตรว่า ไม่อาเทศ
นาดีหิยุ
กตุกรณะปเทเสสุจะ กำลังเรียนอยู่เนี่ย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ยปุระนังเหมือนกันนะปุระยติติเตนาติปุระนังสิ่งของย่อมเต็มด้วยจำนวนนั้นเห็นนั้นจำนวนนั้นชื่อว่าปุระนั้นนะมาจาก ปุระปุระในการ เต็มยุปัจจัยนะครับ ใน กรณะสาธารณะนะที่เหลือก็ไม่มีอะไรมาก เนี่ยทานังครับ ทิยะติอเนนาติทานัง สิ่งของอันบุคคล ย่อมให้ด้วยเจตนานี้เห็นนั้นเจตนานี้ชื่อว่า ทานังครับเพราะว่าเจตนาเป็น เหตุให้ทานครับ ก็มาจาก ทาทานในการให้ยุปัจจัยในอัตกรณะสัทนะ ลงด้วยสูตรนี้นะ ส่วนอาสนังอาสนังก็คล้ายกันนะ ก็ลงด้วยสูตรนี้แหละ ไม่อะไรบ้างนะครับ ดูของอาจารย์ต่วนบ้างนะ เพราะนั้นกำหนดให้ดีนะ ลงยุปัจจัยที่สูตรไหนเนี่ยคุณ อะไรเพิ่งนี่นะ จะแปลงอย่างเดียวนะ585นะ นี่ราโชระนังครับ นี่วิญญาณนังเนี่ย พยากรณังนะ หมดแล้วนะ เรามันทำวิญญาณังดูนะที่เหลือก็ ลักษณะนี้แหละ ถ้าพวก ทาธาตุ ทาธาตุเนี่ยเขาจะไม่มีการแปลงยุเป็นอนะแค่นี้เองเนาะ แต่ว่า จะมีการนี่ ลบหน้าแล้วก็ทีฆะหลังที่ผมบอก นะเขียน ลบหน้าทีฆะหลัง อวิญญาณังครับ ที่เหลือก็ง่ายทั้งนั้นนะ อารมานังวิชานาติติวิญญาณังอารมานังวิชานาติติวิญญาณังอารมานังวิชานาติติวิญญาณังวิชานาติย่อมรู้อารมานังซึ่งอารมณ์อิติเพราะเหตุนั้นวิญญาณังชื่อว่าวิญญาณะแปลว่า ผู้รู้ อารมณ์ อารมานังวิชานาติติวิญญาณังศัพท์เดิมคือวิบทนายาอวโปทะเนในการรู้ตั้งยาชื่อธาตุด้วยภูวตโยตาตะโววิชานาติย่อมรู้อารมานังซึ่งอารมณ์อิติอัตเถในอันนี้หลังจากท่าลงยุปัจจัยในอากาตาด้วยกัตตุกรณปเตเสสุจาตั้งยุปัจจัยชื่อกิจด้วยอัญเยกิจลงยุปัจจัยในอากาตาด้วยกัตตาริกิจลงยุปัจจัยในการทั้งสามด้วยนาตโยเตการิกะแปลงยุเป็นอานะด้วย ยุทาติหิ ยุนาอูนังพอแล้วครับต่อมา แปลงนะเป็นนะด้วยระหะทิโตนะ แยกเพนะยะออกจากสระอาด้วยปุปมาโตติตามะสารังสาเรนะวิโยจะเยเพราะสระรังลบสระหน้าด้วยสาราสาเรโลปะเมื่อสระหน้าถูกลบแล้วทีฆาสระรังด้วยทีฆา นำเพนะยะประกอบกับสระอาด้วยนะเยรังยุเตยะสาธิสาโตเอภาวะด้วยปรัตเวภาวโทเนตั้งวิญญาณเป็นนามด้วยตติตาสัมมาสักกิตากานามังวาทเวตุนาติสุจะรังวิญญาณลงสิตมาวิปัสด้วยริงกเตตมาหลังจากอาการะแปลงสิเป็นอังด้วยสิงแยกเพียนานาออกจากสระอาด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชเย ลบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสะปยาติมหิสระโรเปตุปกตินำเมียนายะประกอบกับสระอาด้วยนเยรังยุเตสระโรเป็นวิญญาณังแปลว่าวิญญาณจิตสภาพที่รู้อารมณ์ ตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะ พิเศษเนื่องจากว่า ยาธาตุครับ ยาธาตุนั่นเองเพราะสูตรนี้เราไม่เรียนนะ ไม่เรียนแต่ว่าถ้าราชวรนังเนี่ย นี่ แปลงยุเป็น อนะก็ด้วย สูตรนี้แหละอนากายุนวูนังครับ ลองทำตัวนี้หนึ่งทีนะ ราชังหารติติราโชหารานังราชังหารติติราโชหารานังราชังหารติติราโชหารานัง หารติย่อมนำไปราชังซึ่งทุรีอิติเพราะเหตุนั้นราโชหารานังชื่อว่าราโชหารานะแปลว่า ผู้นำไปซึ่งทุรีราชังหารติติราโชหารานังศัพท์เดิมคือราชสัตุปปะทะหาระหาระในการนำไปตั้งหาระชื่อทะด้วยภูวทโยตโตโวรบสละที่สุดของทะด้วยตาตุสันตโรโพเนกสารสะรังราชาลงอังทุยาวิภัตด้วยกามเททุติยาแยกเพียนาชาออกจากสระด้วยปุปมาโตติตามัสสรังสเรนวิโยจเยรบสระนาเพราะสรังสรังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยาติมหิสระโรเปตุปกตินำเมียนาชาปกกสระอาด้วยนาเยรังยุเตหลังจากท่าลงยุปัจจในอากาตะด้วยกตุกรณปเทเสสุจะตั้งยุปัจจัยชื่อกินด้วยอัญเยกิจลงยุปัจจัยในอากาตาด้วยกตาริเกลงยุปัจจัยในการทั้งสามด้วยนาตโยเตการิกาแปลงยุเป็นอานะด้วยอานากายุนาวูนางหลังจารันตธาตุแปลงนะเป็นนะด้วยรหัสทิโตนะนำเมียนะระเป็นประกอบกับสระอาด้วยนาเยรังยุเตหรติย่อนำไประจังซึ่งทุริอิติอาเถในอันนี้บทติดต่อการชื่อตาปุริสสมะด้วยอามาตโยปาระปเทพิตั้งเป็นยุตตสมะด้วยนามานังสมาโสยุตตโถรบวิภัตด้วยเตสังสับใดเตสังวิภัตติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติจาสาสรังตาสะแยกเพียนาชาออกจากสระอาด้วยปุพามาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชเยเมื่อรบวิภัตแล้วแปลงอาเป็นโอด้วยเอเตสมโมโรเปนำเมียนาชาปกากสระโอ ด้วยนะเยรังยุเตตังราโชหารณะเป็นนะด้วยตัทิตาสมาสกิตากานามังวาตุตุนาทิสุจะหลังราโชหารณะลงสิอุตมาวิภัตด้วยลิงกเตอุตมาหลังจากอาการานแปลงสีเป็นอาด้วยสิงแยกเป็นนานาออกจากสระด้วยปุพพมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเทสาปยาติมหิสระโลเพตุปกตินามเพียนานาปกกสระด้วยนะเยรังยุเตสาเรโรเป็นระโชหารนังแปลว่า สิ่งที่นำธุลีไป เห็นไหม รายละเอียดมากนะครับยิบเลยนะ ต้องแยกก่อนครับ แต่ว่าถ้าทำแบบรวบไม่ต้องแยกก็ได้นะรู้กันแล้วว่าวิธีนี้มันเป็น วิธีทั่วไป ละในฐานะที่เข้าใจกันได้นะ ไม่จำเป็นต้องพูดหมดนะ เพราะนั้นต่อไปนี้ก็จะละนะครับตรงไหนที่ เราเข้าใจกันแล้วนะ ต่อมาครับสูตรต่อมาเลยนะ